เพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนหน้าจอ interface ของแอป Exnova นะครับสำหรับใครที่เบื่อนะฮะหน้าจอดำๆแบบนี้นะครับ เราเปลี่ยนได้เพื่อนครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะกดตรงนี้นะครับนี่นะฮะเป็นสีขาวไปเลยนะครับ และเราสามารถเลือกได้ว่าเอาแสดงแผนที่โลกไว้พื้นหลังก็ได้นะฮะหรือไม่แสดงก็ได้ครับแสดงหน่อยแล้วกันนะครับเนี่ยฮะมันก็จะเป็นแบบว่าอีกแบบหนึ่งแบบแนวสวยๆนะฮะนี่นะครับเห็นไหมเป็นสีขาวสวยงามตามท้องเรื่องนะครับอ่ะไหนๆก็ไหนๆฮะวันนี้จะมาเทรดเล่นขำๆสักห้า win แล้วกันนะครับ ขอใช้สูตรแบบกราฟสิบห้าวิแล้วกันนะครับเทคนิคก็คือว่าเราปรับตั้งค่าแท่งเทียนเนี่ยเป็นแบบสิบห้าวิในเกม Blitz ของ Exnova นะครับอันนี้ผมใช้ Ethereum นะหลังจากนั้นครับเราจะรอให้มันขึ้นแท่งใหม่นะครับแล้วเมื่อไหร่ก็ตามครับมันออกสีไหนทายสีนั้นครับเดินไม้ประมาณหกไม้เป็นต้นไปนะฮะอย่าลองดูครับ รอแท่งใหม่นะฮะสิบห้าวิครับกราฟนี้นะครับ รอแท่งใหม่ครับออกสีอะไรนะฮะรอแท่งใหม่ก่อนนะครับ นะฮะแท่งใหม่เป็นสีแดงลงแดงครับเป็นครับไม้หนึ่งครับ เนี่ยนะฮะเล่นสักห้า win ขำๆฮะอุตส่าห์มาถ่ายคลิปแล้ววันนี้นะฮะเสียนะฮะไม้หนึ่งครับเราไปไม้สองต่อครับไม่ต้องซีเรียสครับ รอสีต่อไปครับแท่งต่อไปครับ สูตรนี้เนี่ยเล่นกับมือถือก็ได้นะฮะเพราะว่าสะดวกดีนะครับ ให้ลองดูครับ ทำกำไรได้ไหมอึดอึดกำไรแล้วหนึ่ง win นะครับ อ่ะเล่นสักห้า win แล้วกันวันนี้ขำๆนะฮะไหนๆก็มาตั้งค่าเป็นสีขาวนะครับอ่ะสีอะไรฮะเขียวครับไปเขียวเลยฮะ โอ้โหเร็วแรงทะลุมิติครับ เร็วแรงทะลุมิติอ่าสอง win นะฮะรอต่อไปครับ อ่ะรอต่อไปครับว่ามันเป็นสีไหนฮะสิบห้าวิฮะพอรอได้อยู่พอรอได้อยู่สีแดงครับลงแดงไปเลยเดี๋ยวลองดูเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงลงมาลงมาลงมาเรียบร้อยสาม win นะไม้หนึ่งรัวๆครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูครับต่อไปเป็นอะไรดีฮะ รอดูต่อครับรอดูต่อสีเลยครับสีสีสีแดงชัดๆสีแดงเอาสีเขียวอ่ะสีแดงพอดีอ่ะไม่เป็นไรครับแดงก็ได้แดงก็ได้สี่ win สี่ win นะครับอ่ะ win สุดท้ายครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะว่าเอาเล่นสีไหนครับพี่ครับ อ่ะย้ำนะครับพี่ครับไม่มั่นใจทดสอบบัญบัญชีทดลองก่อนนะฮะ ก็ไปจิ้มหน้าโปรไฟล์นิรนามเทรดเดอร์ได้นะครับมีการเปิดบัญชีทดลองไว้อยู่นะฮะอ่าเรียบร้อยครับห้า win ขำๆนะครับอย่าลืมนะฮะว่าการเทรด Blitz เนี่ยอาจจะสูญเสียเงินต้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะฉะนั้นไม่มั่นใจสามารถเปิดบัญชีทดลองทดสอบก่อนได้นะครับถ้าไม่ชัวร์ไม่ต้องลงทุนนะครับ